อันยองยองค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> ขอยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMas Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับเกม AlchemyStars นะคะทุกคน <laughs> เกมใหม่อีกแล้วหรอ ไม่ค่ะ เราก็เล่นมานานแล้วเกมนี้ก็แค่เพิ่ง comeback มานะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำอะไรนะคะเราก็จะมาเปิดนะคะ น้องพะโล้กันนะคะ <laughs> น้องพะโล้นะคะอ่ะกดผิดแล้วหนึ่งนะคะ ล่าสุด
ああ。
นางพุ่มบอกว่ามันเปิดสิบ roll แรกเวลาตู้ใหม่มามันจะการันตีห้าดาวหรือสูงกว่านะ เออ ก็เลย
ใช่
ก็เลยแบบว่า เออ ก็เปิดก็ได้นะ สักสิบสักใดอะไรแบบเนี้ย เพิ่มโอกาสได้รับนางพะโล้กับนางเปน่านะคะ นางกวางเหลียวหลังเนาะ เออ เขาบอกกวางเหลียวหลังคือก๊อตมากนะคะ จังหวะนี้นะ จากผู้ใช้งานจริงจากแท็บๆนะคะ ใช่ไหมแท็บ
ใช่พี่ผมว่ามันเก่งนะ
ๆหรอ
ถ้าช่องมันโดน debuff เยอะๆอะ
อืม
เก่งสำหรับสีเขียว
ใช่ อ่ะ สายเขียวนะ แต่ว่ามันเป็นอีหมอแบ็คแจ็ค ฉันเรียกแบ็คแจ็คนะ อีตัวนี้อีพันโลอ่ะ ก็มาภาวนาด้วยกันนะคะ ว่าเจ้าแม่หวนหวนจะสามารถส่งแรงศรัทธามาถึงเกมนี้ได้หรือเปล่านะคะ เปิดไปเลยค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ สิบโรหวานๆ ส้มก็คือหกดาวออกนะ ถ้าหก ถ้าส้มออกก็มีหวังอ่ะ ฉันว่า
อืมมัน rate up ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะพีพะโลอ่ะ
อุ้ยเธอทองอ่ะ แรงอยู่นะ
กูต้มเล้ง
ก็กวางไง ก็ลุ้น ก็ลุ้นเปน่าไง
อืม
เปน่าเท่านั้นเธอ
はじめまして。私は
ผมว่ายี่สิบโลกำลังดีนะเกมเนี่ย
อ่ะ หรอ
น่าน่า
อุ๊ย
うちのこと覚えてはる？
จะออก
ได้ตัวใหม่เธอทวิตตี้
うちはタカ。よろし
<laughs> เอ้าตัวใหม่ได้ เอ้าตัวใหม่ก็อยู่ในตู้เหรอเนี่ย เก๋เหมือนกันนะ เออ อยู่ดีก็ได้มาปลดดาวนะคะ ฉันอยากได้กับกาบอะกับกาบไม่มาหรอ
ยากพี่มันจะค้างอยู่สี่ดาวนั่นแหละ
กับ กับกาบยากมาก เหลือดาวสุดท้ายแล้วอ่ะ อุ๊ยอิหมัดมันเต็มแล้วมั้งเนี่ย
北京パトロール隊の
เดี๋ยวมาลุ้นห้าดาวกันนะคะทุกคน
リアだ。
ไม่ออกเลยห้าดาวออกตรงไหนวะ ออกตรงสุดท้ายเลยเหรอ มาแล้วนะคะ ห้าดาว อุ๊ย เปน่า อุ๊ยเธอเปน่าออก
前から
เออมัน rate up ตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำไมมันจะไม่ออกล่ะ
ていました。
หล่อเรทห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอ อุ๊ยฉันมีดวงกับห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอช่วงนี้
力がとうとう私とあなたを
ใช่
ห้าสิบเปอร์
ถ้าพี่กดจน
隣り合わせたのです。
จนส้มออกก็น่าน่าจะได้นะ
私は
อีพะโล
หรอพัลโล
ラルセー。
เหมือนจะกดได้ยี่สิบไหม อาจจะไม่ถึงยี่สิบนะคะ อ่ะ นางกวางเหลียวหลังออกนะ เออ เป็นหน้ามานะจ๊ะ เปิดไหมอีกสักสิบหรือเปล่าทุกคน สักสิบไหมเธอว่า
เออลองอีกสักสิบก็ได้ผมก็ยี่สิบโลนะได้ได้สองตัวนะ
หล่ออุ้ยอ่ะเดี๋ยวเราอีกสักโลนะหวนหวนสาธุหวนมาหวนลูก หวนต้องมาสิ
ส้มต้องมาแล้ว
อุ้ยส้มส้มเธอส้ม
เออผมบอกแล้วยี่สิบโลกำลังดีพี่
อุ้ยส้มจริงทุกคนจะไม่หวนหวนจะมาไหม
ถ้าถ้า ถ้าเป็นรูปเหรียญมีหนามก็คืออีพะโลมาเลย
อุ้ยห้าดาวก็มาเธอส้มหนึ่งห้าดาวหนึ่ง
เออ เออแจ่มบ้าวอ่ะ
เออยังไงอันนี้ใครเนี่ย
道に迷いましたか？
อีไก่นะคะ
私が
ลุ้นมาก
ご招待ありがとうございます。
ไกด์นี่ร้อยดาวแล้วผมอ่ะ
อุ้ย
私のことは
เอ้ยได้แต่ไกด์
อุ้ยเธออะไรอะ ใครวะห้าดาวอ๋อรถไฟเหรอ
よく聞いて。
ไม่ใช่ โนอานะคะ
国境ではスノーシダ
อีเปน่าอยู่ไหน
อ๋อ
村人たちが。
เปน่าไม่มาแล้วหนึ่ง
あなたが噂の冒険者さんですか？
โนอาตัวสร้างโลอะ
ใช่ของน้ำอะ
国境パトロール隊の、
รุนรุนมากใจเต้นตึกตัก
いや。
ต้องพันโลเท่านั้น
ใช่
พันโลไหม
はじめまして。私はボンバーだよ。
พันโลมะ
พันโลมะเออน้องพันโลมะ
ですです。マイクテスト。はじめま。
อะไรวะพระอุ้ย ไม่ได้แล้วล่ะฉันว่าอุ้ยพะโล
เออถ้าเป็นเหรียญน่ะถ้าเป็นรูปเหรียญมีหนาวก็คือพะโล้
私はパロン。運命が
อุ้ย
แล้วพี่
私たちを結びつけ。
ไม่มันเป็นพระอาทิตย์ออกไงเมื่อกี้มันก็รู้ว่าเออแกงอะไร
けど、よく考えたら、
ก็มันเป็นแก๊งพระอาทิตย์เลย
それって多分
อ๋อเหรอ
พี่แต่สัญลักษณ์ประจำตัวมันเป็นเหรียญนี่
อืมนี่ไงได้แล้วพะโลออกเธอพะโลแม่
とにかく、
ออกทั้งปากทั้งพะโล้เลยวะบอกแล้วยี่สิบโลกำลังดีเกมเนี้ย
เออ เห็นไหมเออยี่สิบโลมันได้ว่ะพะโลแม่เออก็พะโลไปเลยสิคะ เออเก๋นะ ก็ลดนะเกมนี้สิบโลแรกก็ออกแล้วก็คือหมดพอดีแหละน่าจะไม่พอละเพราะมีแค่สี่สิบนะอุ้ย เก๋เธอตรงเลทตรงใจมาก อุ้ยซีสามสวยจังเลยอ่ะ
สวยเปลี่ยนชุดด้วยนะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีแดงอะเปลี่ยนเสื้อ
เป็น เป็นไม้ไม้เหรอสวยเหมือนกันเนาะ อ๋อเออเออเออเปลี่ยนสีชุดด้วยสวยอ่ะอุ้ยเธอพะโล้ไหม พะโล้ก็กินแกงพะโล้ไปเลยค่ะวันนี้
นี่ไงตามหา ดี พี เอส หกดาวนี่ไงได้มาแล้วตัวหนึ่ง
เออนี่ไงพะโล้ไหม สีเขียวเราก็ฟูลนะเพราะว่าเรามีทุกอย่างเลยนะคะสีเขียว ดาวมันทำอะไรได้เราไปดูกัน เปิดมาใช้ได้เลย
หกดาวเหมือน
ก็ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปิดมาใช้ได้เลยก็ มันต้องหาอีกหนึ่งสี่ตัวเลยนะหาทำมีใช้ก็พอนะคะเกมนี้ ตะบี้ตะบันหาดาวมัน ดาวมันก็แค่ส่วนเสริมทำให้แบบ
ลง
จบคอนเทนต์ได้เร็วขึ้นทำนู่นทำนี่ได้เร็วขึ้นเฉยๆนะ เก่งนะอุ๊ยกวางเหลียวหลังก็มาพันโลมะก็มานะ อีพันโลม
ใช่
อีกวางอยู่ไหนวะ
มันซับกันได้นะพี่อีกวางกับอีพะโลอ่ะ
อ๋อมันเกิดมาคู่กันใช่ไหม
ใช่
กวาง อ๋อเพิ่มช่องเหรอเก๋นะกวางเออกวางนี่น่าหานะ กวางนี่น่าหาให้มัน เต็มห้าดาวนะคะ อืม ถือว่าไม่เกลือนะคะหวนหวนมันมาว่ะเธอช่วงนี้หวนหวนเอามากเลยนะคะหลังจากขู่ว่าจะโดนเผาศาลไปก็คือแสดงอิทธิฤทธิ์มากเลยอ่ะ <laughs> ศาลเจ้าแม่หวนหวน
ตั้งใจทำงานทำการ
เออแบบว่าดูดีๆก็แสดงอิทธิฤทธิ์ออกมาเฉยเลยงงมากแต่สวยนะตรงสเต็ปอยู่นะเนี่ย หนามกุหลาบนะเออพะโล้ไหม ชอบฉันชอบคำว่าพะโล้ไหมมากเลยนะภูมันเรียกนะเออ เลิศนะคะ
เพราะมันเป็นพะโล้จริงๆอะพี่อ่านสิ
เออ มันก็คือพะโล้จริงๆนะทุกคนไปอ่านสิพะโล้แม่ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เปิดไปยี่สิบโลนะคะได้อีนางกวางเหลียวหลังเนาะอีเปน่าแล้วก็อีพะโล้แม่นะคะ ยี่สิบโลเลิศมากเกมนี้ก็กำลังดีจริงๆนะคะเลิศมาก AlchemyStars ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะคะกลับมาเล่นนะเออก็เพิ่งแบบทำตรงทำตัวอะไรไปนะคะวันนี้ก็เพิ่งขึ้นลูกรักน้องหมาแฝดฉันไปนะ ลูกมากเดี๋ยวก็จะกลับไปทีมทำทีมละนะคะเออ โอเคนะคะอ่ะใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง AjummasCH ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอันยอง